มาออกแล้ว ขณะนี้วินโบโบเป็นตัวนำเงินชัยวงศ์เป็นตัวที่สองถัดไปเป็นวินกาแล็กซี่ มามอคค่า ไทยเทิดเกียรติที่โค้งป้ายสาม ขณะนี้ เงินชัยวงศ์ปาดขึ้นมาเป็นตัวนำแล้วขณะนี้เงินชัยวงศ์เป็นตัวนำคู่กับดวงสมพงษ์ ขณะนี้ดวงสมพงษ์ผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำเงินชัยวงศ์เป็นตัวที่สองวินกาแล็กซี่เป็นตัวที่สามวินโบโบเป็นตัวที่สี่ถัดไปเป็นม้าไทยเทิดเกียรติขณะนี้ ดวงสมพงษ์ยังเป็นตัวนำเงินชัยวงศ์เป็นตัวที่สองวินกาแล็กซี่เป็นตัวที่สาม ขณะนี้ ดวงสมพงษ์ยังเป็นตัวนำเงินชัยวงศ์เป็นตัวที่สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่8ดวงสมพงษ์หมายเลข5ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 8.08 วินาที เงินชัยวงศ์หมายเลข4กชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 9.92 วินาที วินกาแล็กซี่หมายเลข1กชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 9.95 วินาที ไทยเทิดเกียรติหมายเลข3ชนะที่4เวลาวิ่ง1นาที 9.97 วินาที